เอ้ยไปไสมาเด้
โอ้ อันนั้นไปซื้อแพบกับอันโซพีมาให้เมียหน่อยนึง
ว่าเจ้านี่เป็นคนดีแต่เดี๋ยวบ่แบ่งปันให้ลูกเคยเอาเด้
โอ้ก็บ่ได้ดีสั่งดอกแม่ตู้เอ้ยเฮ็ดได้เป็นผัวเมียกันน่ะเด้ มีหยังก็ต้องได้ช่วยเหลือกันนั่นแหละ ยามทุกข์ก็มียามสุขก็มี ก็จะได้ประคับประคองไปสิได้
ว่าเข้ามาในนี่ก่อนแม่ตู้มีเวียกลมหน่อยนึง
เออแม่ตู้มีเวียกหยังบ่
แม่ตู้ได้ยินข่าวว่าลูกยานเมียมีความจริงบ่
โอ้แม่ตู้เอ้ย อันจะเอิ้นว่าย้านก็ฮักว่าแม่นจะเอิ้นว่าบ่ย้านก็ว่าแม่น
เป็นหยังจังว่าแนวนั้น
เมียเด้มันก็บ่ได้แม่นผู้อื่นผู้ไกลอีสัง ก็แม่นครอบครัวเฮานี่แหละ อันเวียกอันใดที่ว่ามันเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ดไปแบ่งเบากันไป ที่ข้อยเฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซ่านนั่น บ่แม่นว่าเมียข้อยนั่งอยู่ซื่อๆแต่เมียข้อยก็เฮ็ดอันอื่นสินะแบ่งปันกัน บ่แม่นว่าสิท้าแต่เมียเฮ็ดบ่แม่นว่าสิท้าแต่ผัวเฮ็ดนะเฮาเฮ็ดนำกันก็แล้วไว้เฮาก็มีเวลาไปเฮ็ดอันอื่นจังซี่นะแม่ตู่
แม่ตู้เห็นว่าลูก เกือเป็ดเกือไก่ซักเครื่องซักของไปลาไปการได้ก็ดี
ที่เฮาเฮ็ดเวียกหนักนั่นน่ะนะก็เพราะว่าย้านเมียเหนื่อยจังซี่นะ
เออแม่นว่า ตอนใดก็เห็น เลิกการมาแล้วแม่นมาเฮือนปั๊บ
เวลาที่ข้อยเลิกการปึ๊บนี่ข้อยจะมาเฮือนปั๊บโลดได้เพราะว่า พามาหาเมียเด้ย้านเมียมันเหงาบ่มีคู่อยู่เด้
ยินเขาว่าได้เงินเดือนมาเฮือเมียหมดซั่นว่า
โอ้แม่นแล้วแม่ตู้เอ้ยเรื่องเงินเรื่องคำนั่นข้อยมอบให้เมียหมดแล้วเป็นผู้บริหารจัดการเองหั่นนะเพราะว่าย้านเมียบ่มีเงินจ่ายบ่มีเงินใช้ย้านอายหมู่อายคู่เขา ชวนเฮานี่ก็มีจำเป็นยามใดก็ขอเอา
ช่วงแล้วนี่คือว่าเห็นหมดเจ้าพิษเดียวอยู่ซั่น ดูบ่ตบคืนเด้
จักสิตอบไปเพื่ออีสังดอกแม่ตู้เอ้ยจังได๋เที่ยงแนวใดมันก็บ่ค่อย เที่ยงให้ชนะก็ชนะแต่ตอนนั้นนั่นแหละเมียเนาะสิแม่นผู้อื่นผู้ไกลอยู่ไสล่ะก็แนงบ่อดเอาดีกว่าซะเถาะ คันเฮาเที่ยงไปก็ย้านเมียเสียใจอีกก็มีแต่แนวเสียกับเสียก็เลยอดเอา
ช่วงแล้วนี่นะที่เริ่มเมียตีเจ้าเจ้าเลยไปตีเมียคืน
เมียเฮาเนาะตีจักสิตีเฮ็ดอีสังเด้เจ็บลำน้อยก็อดเอาดอกคันตีคืนพัดย้านเมียเจ็บอีกมื้อจักน้อยเสียโซมก็ได้เมียขี้ร้าย ฉะนั้นก็ได้อดเอาเฮาเป็นผัวเด้
เจ้าคืออดีแท้ลูกเคยคอยบ่ได้เป็นอย่างนี้ได้
มีหยังล่ะติแม่ตุ
ยังเนี่ย
เออฉันนั่นลูกข้ออันไปเฮือนก่อนเด้อ เพราะว่าย้านเมียท้าอีกหมู่
เออ ป่านนั้นว่าบ่แม่นยามเมียมันเป็นขี้ค้ามันบ่กล้าหยังไป แนวเด้อเป็นแนวนั้น